สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณเตี้ย คุณเตี้ยคะ
ฮึบ
คุณเตี้ยฮึบสิ ถ้าคุณเตี้ยฮึบ เผื่อพี่กิฟเขาจะอุ้มนะ คุณเตี้ยคะ ฮึบยืนยืนยืน
เร็ว
เตี้ย
เตี้ย
เตี้ยคะอย่าลีลาค่ะเตี้ยอุ้มเปล่าอุ้มเปล่า
เตี้ยมาเร็วฮึบเร็ว
อุ้มเปล่า
เตี้ย
เตี้ยคะ
มาฮึบเร็ว
เตี้ยคะเตี้ยคะฮึบ
ฮึบ ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบ ฮึบสองขาเร็ว
ฮึบเร็วเร็วฮึบเร็ว
เร็วเร็วมา
ฮึบเร็ว
ฮึบ
ฮึบเร็วฮึบเร็วเตี้ยคะ เตี้ยคะเอาหวานหวานมาแล้วนะหวานหวานมาแล้วนะอ๋อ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 
Give me five
Give me five เร็ว
Give me five เร็ว
Give me five
เร็วเร็ว
เร็วเอาเอา
แบตหมดกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ทำไมกันนะลูกอากาศเย็นนะลูก
ช่วงนี้แบตหมดแล้วลูก
อากาศเย็นอยากนอน อากาศเย็นโอ้โหหูสั่นด้วย โอ
ไฟ้ ไฟอ่ะไฟไฟไฟ
ไปยัง ไปยัง
เร็วดิ
ไปยัง
ไฟ
ไอ้ ขนุน แอบมองทำไม แอบมองอุ้มมั่งดิ อุ้มมั่งดิไอ้นี้ล่ะ
ตัวใหญ่กว่าช้าง
โอลี โอลี วันนี้อากาศเย็นนะสินอนกันใหญ่เลยฮะ มันหวานหูสั่น เตี้ยเตี้ยไม่หาแม่เหรอลูก
เตี้ยมาเร็ว
เตี้ยเตี้ยมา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 เร็วเตี้ยหาแม่หน่อยเร็วมาหาแม่ตาก่อนเร็วแม่ตาหาแม่ตาเร็วสิเร็วเร็วพยายาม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 หน่อยเร็ว พยายาม มีความสามารถไหมเนี่ย ได้แค่นี้ เร็ว อ้อนพี่กิฟพี่กิฟเร็วเร็วพี่กิฟเร็วอ้าวไปแล้ว โอ้เตี้ย เร็วหน่อยนี่จ้ะ หน่อยนี่จ้ะ อ่ะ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  อย่าแย่งกันลูก พี่กิฟอุ้มไม่ถูกเลยจะอุ้มใครดีก่อนเนี่ย หืมหืมหืม หืม ติ๋ว คือหนูอะ จะอุ้มไม่อุ้มจะอุ้มไม่อุ้ม ไม่อุ้มแล้วจะโดนอ่ะไม่ต้องและลีลาแล้วเกินโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว